รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
AmarinTV
สวัสดีครับ กับขับซ่า 34 ในวันนี้นะครับ จะพาคุณผู้ชมมาดูรายละเอียดแล้วก็ทดสอบนะครับสมรรถนะกันแบบเต็มรูปแบบกับ Mazda 2 ฮะ สำหรับ Mazda 2 ที่หลายคนคุ้นเคยนะฮะคงจะเป็นรถใน B segment ที่มีขุมพลังเครื่องยนต์ให้เลือกนะครับเพียงบล็อกเดียว แต่คราวนี้ครับสำหรับ All New เนี่ยมาพร้อมกับสิทธิพิเศษ นั่นก็คือเข้าไปอยู่ในกลุ่มของรถ Eco Car มีไฮไลท์มีจุดเด่นครับสำหรับ SkyActiv ที่เพิ่มเติมขึ้นมาใน Mazda 2 ใหม่นี้ นั่นก็คือดีเซลนั่นเองครับ กับ Clean Diesel ถือเป็นครั้งแรกครับที่รถ B segment ในบ้านเรามีการใส่เครื่องยนต์ดีเซลบล็อกเล็กๆ 1,500 ซีซีเข้าไป แต่จุดที่น่าสนใจก็คือการทำราคาในครั้งนี้กับอุปกรณ์ออปชันที่มีอยู่มีไฮไลท์ที่น่าสนใจหลาย ๆ ส่วนใน SkyActiv D Technology ครั้งนี้ใน Mazda 2 ไปดูรายละเอียดกันครับ
All New Mazda 2 ใหม่นี้เป็นเจเนอเรชันที่ 4 ของรถ Mazda 2 ซึ่งเป็นรถในกลุ่ม Subcompact รุ่นแรกที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล SkyActiv D ขนาด 1.5 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด 105 แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง 250 นิวตันเมตร มาพร้อมกับระบบส่งกำลังใหม่ด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด SkyActiv Drive ที่พัฒนาขึ้นเพื่อทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ SkyActiv โดยอัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 26.4 กิโลเมตรต่อลิตร
ถ้ามาดูในส่วนรายละเอียดของ body แล้วนะครับ ในตัวถังของโครงสร้าง Mazda 2 แล้วเนี่ยถามว่าแตกต่างจากเดิมมากไหมนะครับ ยังคงอยู่บนลักษณะของขนาดมิติตัวรถเนี่ยที่ใกล้เคียงกับ Mazda 2 ในรุ่นเดิมครับ รูปโฉมในรูปแบบสไตล์ของ Kodo Design ก็จะเห็นว่าเส้นกระจังครับ ขอบแนวของไฟที่รับขึ้นมาถึงทางด้าน Daytime Running Light ส่วนของลักษณะ Overhang ทางด้านหน้านะครับ มุมช่วงระยะล้อแล้วก็แนวของตัวเครื่องยนต์เนี่ยมีลักษณะ Overhang ที่ลดลงกว่าเดิมครับ แต่ว่าไปเพิ่มเนื้อที่ภายในห้องโดยสาร จากการยืดระยะของช่วงฐานล้อหน้า ให้ยาวกว้างออกมาเนี่ยทำให้ภายในห้องโดยสารกว้างเพิ่มมากขึ้น ในดีไซน์ขอบเส้นโดยรอบตัวถัง คันนี้ถามว่าถึงแม้ขนาดมิติจะใกล้เคียง Mazda 2 เดิม แต่วิศวกรบอกว่านี่คือการออกแบบใหม่ทั้งหมด นี่คือการพัฒนาให้ตัวถังมีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิม แต่ว่าสามารถทนแรงบิดเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ยังเติมเนื้อที่ห้องโดยสารภายในให้กับผู้ใช้งานด้วย เข้ามาดูภายในกันดีกว่าครับ ถ้าเกิดดูในส่วนรายละเอียดภายในห้องโดยสารต้องบอกว่าถูกออกแบบอย่างปราณีตเลยนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบในแง่ของ segment Eco Car ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยกินข้ามไปถึง Compact Car หรือว่า B segment เลยทีเดียว ในเรื่องของการวางรูปแบบและวัสดุ โครงหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็ดึงเอาดีไซน์มาจาก Mazda 3 ส่วนของชุดพวงมาลัยครับ ถูกวางออกแบบให้สามารถที่จะปรับเลื่อนระยะได้นะครับ ขึ้นลงแล้วก็ดึงเข้าออกได้ ซึ่งก็ทำให้สามารถที่จะปรับแนวระยะในการขับขี่ได้เข้ากับสรีระง่ายครับ หลังพวงมาลัยมี Paddle Shift ครับ แล้วก็ที่ก้านพวงมาลัยทางด้านหน้ามี Multi Function ควบคุม control นะฮะ ส่วนของข้อมูลและก็การปรับใช้งานในระบบชุดแอร์เนี่ยเป็นแบบดิจิตอลที่จะแสดงข้อมูลบนหน้าจอตัว DIC นะครับ ส่วนของ Data Information Center บนหน้าจอตรงนี้เนี่ยมีขนาด 7 นิ้ว แล้วก็สามารถที่จะควบคุม Entertainment แล้วก็ส่วนของตัว Info Function ต่างๆ รวมถึง Navi ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ลักษณะในฟังก์ชันการใช้งานที่ครอบคลุมแล้วก็ครบมากนะฮะ ส่วนของแนวเบาะแล้วก็วัสดุถือเป็นจุดเด่นมากใน Mazda 2 คันนี้ครับ ขอบ trim ที่เป็นสีดำตัดวัสดุผิวโครเมียม ลักษณะของชุดเบาะที่ออกแบบให้มี support ผสมนะฮะแบบวัสดุหนังแท้ กับลายของผ้าด้วยขลิบเส้นด้ายสีแดง ได้อารมณ์สปอร์ตจริงๆครับ ชุดเกียร์ครับ ส่วนของเกียร์เนี่ยออกแบบให้สามารถควบคุมได้ 2 ตำแหน่งก็คือ ที่หัวเกียร์สามารถที่จะดึงเข้าหาตัวผู้ขับขี่ แล้วก็เลื่อนแบบ manual shift ครับ ขึ้นเป็นลบนะครับ แล้วก็ลงเนี่ยเป็นการบวกตำแหน่ง หรือว่าจะควบคุมที่ paddle shift ด้านหลังพวงมาลัยก็ได้เหมือนกัน เพราะนั้นก็ทำให้ตัวผู้ขับสามารถที่จะเลือกควบคุม control แล้วก็ใช้งานเจ้าเกียร์ 6 speed ลูกนี้ได้ง่ายครับ โดยรวมสำหรับการวาง option แล้วก็คุณภาพของวัสดุงานตกแต่งภายในความปราณีตในการ วางตำแหน่งของวัสดุชิ้นส่วนต่างๆต้องบอกว่า ทำได้ดีจริงๆนะครับ จุดเล็กๆนะครับ อย่างบนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ รวมถึงผิวคอนโซลเนี่ย ปกติเราจะเห็นว่ารถใน segment นี้เป็นลักษณะของตัวเนื้อพลาสติกแข็ง แล้วก็ฉีดลายเหมือนเส้นด้ายเย็บลงไป แต่ในคันนี้ครับ ซึ่งก็จะเป็นรุ่นท็อปของตัวบอดี้ Mazda 2 คันนี้เนี่ยมีลักษณะของการหุ้มหนังด้วยวัสดุซับนะครับ ที่มีผิวนิ่มแล้วก็เดินเส้นด้ายจริง ๆ ด้วยเนื้อด้ายสีแดง สุดยอดจริงฮะภายในคันนี้
Chevrolet Trailblazer
Chevrolet, find new roads.
Garmin by ESRI.
ขับซ่า 34